ในส่วนของฟังก์ชัน density C M Y K นะครับผม หรือว่าความเข้มสี C M Y K เครื่องจะวัดความเข้ม C M Y K พร้อมกันนะครับผม อย่างเช่นถ้าเราวัดที่ Magenta ก็จะเห็นความเข้มตามนี้นะครับผม ถ้าวัดที่ Yellow ก็จะไปเข้มที่ Yellow แทนนะครับ ซึ่งเราสามารถวัดเป็นค่าอ้างอิงไว้ได้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้ แล้วเราดูค่าตัวอย่างนะครับ โดยอันนี้เนี่ยเราเปิดตัว Delta E Mode ไว้ เราก็จะเห็นว่า Yellow เนี่ยต่างกันเท่าไหร่ นี่นะครับ ซึ่งในส่วนของ density max นะครับผม ตรงนี้มันจะออโต้อยู่ก็คือมันจะหาค่าความเข้มที่เข้มที่สุดนะครับ อย่างนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นาโนเมตรนะครับ ถ้าเราวัดที่ Magenta อาจจะเข้มที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นาโนเมตร แต่ถ้าเราต้องการที่จะล็อกค่า density ไว้นะครับ เราคลิก auto dmax ออกนะครับ ก็คือมันจะเซฟค่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ นาโนเมตรไว้ แล้วการวัดครั้งต่อไป ก็จะได้ density ของ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นาโนเมตร แต่ถ้าออโต้มันก็จะหาค่าความเข้มที่เข้มที่สุดต่อไปนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นโหมดที่เหมาะกับการหาว่าสีเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับ สีเขียว เราจะตั้งค่าตัวอย่าง เป็นตรงนี้ แล้วเราก็หาว่าตัวนี้เนี่ย density มันต่างกันยังไงนะครับอ่าที่เห็นเราก็จะเห็นว่าต่างกันที่ yellow กับ cyan นะครับ เพื่อที่จะไปปรับการพิมพ์ได้นะครับ สมมติว่าเราอยากให้มันเท่ากันนะครับ สังเกตว่าสีเขียวตรงนี้จะต่างกันมากนะครับ